วันนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมว่ามองที่ครอบครัวเรามองที่ลูกเราพ่อแม่เราสามีภรรยาเราเพราะนี่คือกำลังใจที่จะทำให้เรา มีแรงที่จะขับเคลื่อนถามว่าวันนี้ถ้าเราท้อแท้และสิ้นหวังคนเหล่านี้ก็จะเสียใจกับเราแต่ถ้าเราอยากให้คนเหล่านี้เขามีรอยยิ้มตัวเราต้องต่อสู้และผ่านวิกฤตไปให้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจและช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเองมาบอกเล่าให้ท่านผู้ชมผ่านทางช่องทาง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์อาชีพการเลี้ยงวัววิเคราะห์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มธุรกิจที่น่าลงทุนในอนาคตบอกเล่าเรื่องราวแท็กติกในการทำธุรกิจต่างๆออกไปได้มีท่านผู้ชมได้ให้ความสนใจเข้ามารับชมรับฟังผ่านทางช่องทาง YouTube ช่อง MANA SRICHAN เป็นจำนวนมากนะครับผมต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับนั่นแสดงว่าท่านผู้ชม ได้ตระหนักและได้มีความสนใจในการที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการสร้างหลักประกันให้กับชีวิตเราเนื่องจากณสถานการณ์ปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายๆครอบครัวกำลังประสบกับวิกฤตทางการเงินวิกฤตเรื่องของปัญหาชีวิตในครอบครัวผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับหลังจากที่เราเจอวิกฤตหรือเรายังไม่เจอวิกฤตแต่เรามีการเตรียมความพร้อมมันก็จะสร้างให้เราสามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับในการที่จะสามารถที่จะเตรียมความพร้อมในการรับมือกับวิกฤต วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าผมลองเข้าไปดูข้อคอมเมนต์ของท่านผู้ชมหลายๆท่าน ส่วนใหญ่จะพยายามบอกว่าถ้ารัฐบาลมีการพัฒนาถ้ารัฐบาลให้ความช่วยเหลือประชาชน ถ้ารัฐบาลได้เล็งเห็นปัญหาถ้ารัฐบาลพัฒนาสิ่งโน้นสิ่งนี้น่าจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นจากการที่ผมได้ลองสังเกตดูผมคิดว่า ผมอยากจะแนะนำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าอยากจะให้เราตัดเรื่องของใครที่จะมาช่วยเหลือเราออกไปทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะผมอยากจะให้เราคิดว่าตีซะว่าเราไม่มีใครเลยเป็นที่พึ่งเรา เรามีแค่ตัวเราเป็นที่พึ่งคนเดียวแล้วเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้บนพื้นฐานของความเป็นตัวเราเอง ถามว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าประชาชนประชากรไทย มันมีจำนวนมากมหาศาล ส่วนใหญ่ก็พื้นฐานเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เพราะฉะนั้นต้องอาศัยความช่วยเหลือจากภาครัฐ ที่รอความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือราชการเป็นจำนวนมาก เมื่อเช่นนั้น เวลาที่นโยบายต่างๆ กว่าที่มันจะตกมาถึงประชาชน มันไม่รู้ว่าถูกแบ่งจ่าย ไปให้จังหวัดไปให้อำเภอไหนบ้าง และจะเหลือมาถึงเราหรือเปล่าเราไม่รู้ เพราะฉะนั้น ให้เราตัดไปซะว่าเราไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเลยแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปข้องแวะไม่ต้องไปคิดถึงนะครับ วันไหนได้ก็ถือว่าโชคดีไปคิดแบบนั้น แต่อยากให้พวกเราเดินหน้าโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเลยครับ คิดซะว่าเราต้องสู้ชีวิตเพื่อตัวเราและครอบครัวเรา เราจะได้ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเรานะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ให้ไปงอมืองอเท้าหรือไปรอพึ่งพาอาศัยใคร เพราะบริบทหรือความจำเป็นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่รัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือส่วนใหญ่จะให้ความช่วยเหลือเป็นภาพกว้าง พอเป็นภาพกว้างก็พอการให้ความช่วยเหลือเป็นภาพกว้าง แต่บางครั้งเราไม่ได้มีความจำเป็นตรงนั้น พอเราไม่มีความจำเป็นปุ๊บเราก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือสักที แต่ถามว่าถ้าเราไปนั่งรอเราก็เสียเวลาเสียโอกาส เพราะฉะนั้นให้เรามองเลยว่าวันนี้สมมติว่าผมมาทำไร่นาสวนผสม ดูภาพจากที่ผมกำลังทำอยู่ ตอนนี้ผมมีฟาร์มวัวผมแล้วนะครับ ผมมีวัวอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ 16 ตัวนะครับ ผมเริ่มที่จะปลูกกล้วยมีสวนกล้วย ผมมีแปลงหญ้าแพงโกล่าแล้ว ผมทำถนนลงไป ผมค่อยๆที่จะขยายแปลงกล้วยลงไปอีกสักไร่หนึ่งนะครับ ปีนี้ผมน่าจะมีกล้วยทั้งหมดอยู่ประมาณสัก 400-500 ต้นนะครับ ผมคาดการณ์ว่าประมาณนั้น แล้วผมก็จะมีแปลงหญ้าแพงโกล่าลงไปตามแนวถนน แต่สิ่งที่ผมยังขาดอยู่วันนี้ก็คือเรื่องของระบบน้ำบาดาลหรือโซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องวางแผนว่าผมจะหาเงินจากไหนมาลงทุนในการเจาะบาดาลในการติดโซลาร์เซลล์และก็ทำระบบน้ำในการให้กับต้นกล้วยผมให้กับต้นไม้และก็หญ้า ในบริเวณทั้งหมด 7 ไร่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องค่อยๆต่อจิ๊กซอว์ถามว่าทำไมผมถึงไม่รอ รัฐบาลหรือไม่รอความช่วยเหลือจากใครถามว่าชีวิตเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าก็ต้องกินต้องอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเงินเพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตเรา และลูกๆเราก็โตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบที่จะสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางว่าสมมติว่าปีนี้ถ้าขายกล้วยได้ ก็อาจจะเอามาใช้ในเรื่องของการเจาะบาดาลและเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนเรื่องของ วัวนี่ก็คงไม่เพิ่มวัวแล้วเพราะว่ามันน่าจะขยายพันธุ์ของมันเพิ่มขึ้นตามจำนวนให้เรานะครับขายออกนะปีนี้ก็คงยังไม่ขายออกนะครับเราพยายามที่จะลดพื้นที่ในการทำนาลงแล้วก็จะเพิ่มพื้นที่ในการทำสวนผลไม้หรือสวนกล้วยออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราวางแผนเราต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนว่าเราจะหาเงินทุนจากแหล่งไหนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่ของเราทั้งหมด7ไร่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจขึ้นมานั่นแหละมันจะเริ่มที่จะคืนดอกคืนผลให้มาอย่างผม และก็จะสร้างความมั่นคงให้กับผมในระยะยาวได้ถามว่าการที่ผมพูดแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อจะแนะนำท่านผู้ชมว่าผมไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากใครหรอกครับผมเอาตัวผมนี่แหละเป็นที่ตั้งแล้วผมก็ค่อยๆวางแผนต่อจิ๊กซอว์ไปผมก็ฝากท่านผู้ชมเหมือนกันว่าวันนี้เราไม่ต้องไปโทษรัฐบาลไม่ต้องไปรอหลวงอะไรทั้งสิ้นครับเดินหน้าของเรานี่แหละครับมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากนะครับคือผมอยากจะให้ท่านผู้ชมลองคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างหยิบสิ่งที่อยู่รอบข้างเรานี่แหละครับมาให้มันเกิดประโยชน์อย่างวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับภรรยาผมนะครับเขาก็ถามผมว่ากำลังทำอะไรอยู่ผมก็บอกว่าผมกำลังอัดคลิป YouTube อยู่ใต้ต้นไม้อยู่หน้าคอกวัวนี่นะครับที่มันมีมดเยอะๆรู้จำได้ไหมผมก็ถามแบบนี้นะครับที่มันมีรังมดแดงเยอะๆจำได้ไหมกำลังหาวิธีทางว่าจะกำจัดมดอยู่พอเขาพูดขึ้นมาเขาบอกว่าหมออย่าไปทำร้ายมดนะรีบไปหาถังน้ำตักมาให้มันกินด้วยเดี๋ยวถ้ามีเวลากลับมาที่โคราชเดี๋ยวจะไปลองเลี้ยงมดแดงดูเพราะว่าไข่มดแดงแพงมากกิโลหนึ่ง500-600นะครับทีนี้ก็เลยเกิดไอเดียนะครับว่าพื้นที่ข้างหลังผมมันยังว่างอยู่ก็เลยคุยกับเขาว่าเดี๋ยวจะลองดู YouTube นะครับ ถ้าดู YouTube แล้ววิธีการเลี้ยงมดแดงเลี้ยงยังไง ถ้ามันเลี้ยงแบบเป็นโรงเรือนก็จะขยายทำเป็นฟาร์มเป็นโรงเรือน เลี้ยงไข่มดแดงไปเลยอะไรเงี้ยครับเพราะมันมีพื้นที่อยู่แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นที่เจริญเติบโตของมดแดง มดเยอะมากนะครับนี่แหละครับคือผมว่าเรา เห็นอะไรที่มันมีประโยชน์มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าของเงินได้เราก็ลองศึกษาดูนะครับคือสิ่งรอบตัวของเราเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่สร้างมูลค่าของเงินได้มากนะครับ ท่านผู้ชมอย่าละทิ้งโอกาสนั้นนะครับผมว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมาจากสิ่งรอบข้างเราทั้งนั้นนะครับวันนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมว่ามองที่ครอบครัวเรามองที่ลูกเราพ่อแม่เราสามีภรรยาเราเพราะนี่คือกำลังใจที่จะทำให้เรา มีแรงที่จะขับเคลื่อนถามว่าวันนี้ถ้าเราท้อแท้และสิ้นหวังคนเหล่านี้ก็จะเสียใจกับเราแต่ถ้าเราอยากให้คนเหล่านี้เขามีรอยยิ้มตัวเราต้องต่อสู้และผ่านวิกฤตไปให้ได้ช่อง MANA SRICHAN ขอให้กำลังใจสำหรับคนที่สู้ชีวิตนะครับ และก็ฝากท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้ดีมีสาระฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง MANA SRICHAN ด้วยนะครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ